ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ได้โอกาสละ นี่ครับ เจ้าของรถ R3 นะครับ วันนี้จะมารีวิว R3 นี่ครับผม สวัสดีครับ นี่ชื่อน้องหมิงใช่ไหมครับ ครับ ออกรถ R3 มานะครับ Yamaha R3 ตัวนี้ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน อ่ะ ดูนะครับ R3 นี่ผมชอบตรงไฟหน้ามันนะ มันเท่ดีอะ เนี่ยครับ พาชม R3 นี้เป็นรถเดิมนะครับ ใส่แค่กันล้มเนาะ นี่ครับ ท่อเดิมด้วย แล้วก็ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับ ออกมาจากศูนย์นี่ครับ รีวิว R3 นะครับ โซ่นี่ยังใหม่กิ๊บอยู่เลย ยังไม่มีสนิมนะครับ <laughs> หน้าฝน โอเค ก็ R3 นี่ก็เป็นรถ อ่าของ Yamaha นะครับ ในรุ่น ขนาด ซี ซี ก็คือ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซี ซี เนาะ
ครับ
สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซี ซี แล้วก็ มาเริ่มตรงไหนก่อนดี เอา
ได้ครับ
หน้าปัดก่อนก็ได้ ง่ายสุดละอ่ะเธอเอาน้องให้น้องหมิงเปิดเลยนะครับ นี่ครับ หน้าปัดตรงนี้ อันนี้เป็นไฟอะไร
อันนี้เป็นไฟ shift light ครับ
อ๋อ shift light
สามารถตั้งได้แต่ก่อนตั้งคือต้องกดตัวนี้ค้างไว้ก่อน
อ๋อ กดสองตัวค้างเหรอ
นะครับผมแต่แต่จะตั้งได้ต้องครบ หนึ่งพัน โลก่อนนะครับถึงตั้งได้
อ๋อสุดศูนย์แล้วเขาจะปลดล็อกให้ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อ shift light เนี่ยไว้เวลารอบถึงแล้วก็เข้าเกียร์อย่างนี้เหรอ
รับรอบถึงใช่ครับรอบถึงเข้าเกียร์
มันได้เฉพาะเกียร์สุดท้ายป่ะหรือว่าเกียร์แรกหรือว่ายังไงเนี่ย
ได้ทุกเกียร์
ได้ทุกเกียร์เหรอ
ครับผม
อ๋อเขาตั้งมาแล้ว
ตั้งแต่เกียร์หนึ่งเราตั้งหนึ่งอยู่ที่ว่าเราตั้งเท่าไหร่ตั้งแต่ตั้งแต่เก้าพันเอ้ยตั้งแต่แปดพันถึง หมื่นสอง
บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ shift light คืออะไร อย่างสมมุติว่า เวลาเราขับรถเนี่ย แต่ละเกียร์มันจะต้องเข้าเกียร์เป็นจากเกียร์หนึ่งเป็นสองเกียร์สองเป็นสามอะไรเงี้ย
หนึ่ง ใช่ครับ
เวลาบิดไปปุ๊บ shift light มันจะขึ้นสีขาวใช่ป่ะ
ใช่ครับขึ้นสีขาว
อ่าพอขึ้นสีขาวแสดงว่าต้องเข้าเกียร์ละ
ใช่ครับพี่
เราก็ตบเกียร์แล้ว shift light ก็จะดับลงถูกป่ะ
ใช่ครับแต่ shift light นี่ตั้งตั้งได้นะครับว่าจะตั้งให้ค้างตั้งให้กระพริบหรือว่าตั้งให้
อ๋อ คือว่าพอถึงรอบจะให้มันกระพริบหรือให้มันค้างอย่างงี้ใช่ป่ะ
ให้ค้างใช่ครับ
อ๋อ โอเค แล้วก็อ้าวต่อไปมีอะไรบ้าง
ก็มีอ่าน้ำมันเครื่องบอกเวลา อ่าความอุณหภูมิความร้อนบอกเกียร์ครับ อ่า อันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้ความเร็วนะ
ความเร็ว
อันนี้ก็นี่ตอนนี้เป็นปุ่มปรับไว้ปรับดูได้ดูค่าต่างอันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ย อันนี้เป็นทริป
เวเลตอ่าครับ
อันนี้เป็นอ่ากิโลรวม อันนี้ทริปหนึ่งอันนี้ทริปสองครับ อันนี้ค่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน อันนี้ก็ค่าเฉลี่ยเหมือนเดิม
เฉลี่ยอ๋อ แล้วก็
ครับผม อ๋อ
นี่ที่ผมรู้มาก็ รุ่นนี้มันดีครับ มีบอกเกียร์ด้วยว่าเกียร์อะไร
<laughs>
<laughs> คือไม่ต้องงัดเกียร์เจ็ดกันแล้วนะ <laughs> บางคนนี่งัดแบบบางรุ่นไม่มีเกียร์บอกนี่งัดเกียร์เจ็ด
เงินงัด
<laughs> จำเกียร์ไม่ได้ก็งัดงัดอย่างเดียว มีบอกเกียร์แล้วมีอย่างถ้าเราเข้าเกียร์ N นี่มันบอกไหม
บอกครับ
บอกด้วยเกียร์ N ใช่ป่ะ
ครับ
แต่ต้องสตาร์ทอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ถึงกับบอกแต่ว่าจะเป็นขีดอย่างเงี้ยไป
อ๋อ มันจะเป็นขีดเกียร์
แต่บอกอยู่ตรงนี้แทนนะบอกอยู่ช่องทาง
N อ๋อ นี่ครับ แล้วเกียร์หนึ่งก็จะขึ้นเป็นเลขหนึ่ง
เลยขึ้นเป็นเลขหนึ่ง
ตอนตอนดับเครื่องนี่มันขึ้นไหม เข้าเกียร์
ขึ้นครับ
ขึ้นเหรอ ลองลองตบเกียร์ลงทีนึงได้ป่ะ นี่ครับ เกียร์หนึ่ง เจ๋งครับ R3 นะครับผมมีเกียร์บอกด้วยแล้วก็ อันนี้เป็นรอบเครื่องนะ
ครับ
วิ่งเราวิ่งกี่พันรอบ ต่อนาที แล้วก็มีไฟสูงนี่มีไฟกระพริบด้วยใช่ปะ
มีไฟกระพริบด้วย
อันนี้เป็นไฟกระพริบสูงเนาะแล้วก็มีไฟ
ไฟสูง
ไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยว อ่า แต่มันอยู่ตรงไหนนะครับ
ไฟอยู่นี่ครับ
โอ้โหแต่อยู่ใต้ล่างโอ้โหแต่เตอร์แต่ดังเหมือนกันนะ
โทษครับ <laughs>
<laughs> แต่ว่าอันนี้แต่ลมก็จะอีกแนวหนึ่งครับ อันนี้สกเสียงแหลมๆหน่อยแต่อยู่นี่
ครับ
จริง ๆ แต่อยู่เนี่ยดีมากเลยนะครับทำไม M-Slaz ไม่เอาไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่า M M slash นี่ข้อเสียมันคือแต่มันไปอยู่ตรงขอบเนี่ยครับมือไปไม่ถึงครับ
อ๋อ
แล้วก็
มีสวิตช์เอาไว้สวิตช์ อันนี้คือสตาร์ทแล้วก็ off off run ครับ
อ่า off run ตัวนี้ ปิดเปิดแล้วก็กดสตาร์ทตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไอตัวเนี้ยถ้าไม่เอาขาตั้งขึ้นเนี่ย สตาร์ทติดไหม
ติดครับ
ติดเหรอ
ติดครับ
อ๋อแสดงว่าต้องห้ามลืมขาตั้งขึ้นใช่ป่ะ
ใช่ครับห้ามลืม
บางรุ่นก็จะแบบมีอัตโนมัติอย่าง Z แปดร้อยพี่ก็จะถ้าไม่เอาขาตั้งขึ้นสตาร์ทไม่ได้
อืมใช่
มันก็จะแล้วแต่รุ่นของใส่กลัวถ้าล้มมาปุ๊บ
แล้วแต่รุ่น
<laughs> หนักเลยทีนี้
ใช่
อ่านี้ไฟบอกหน้าปัดแล้วก็มีนาฬิกาเนาะครบละหน้าปัด ทีนี้ ดูตรงไหนต่อดีกันล้มนี่ติดมาเท่าไหร่ครับ
ติดมาสองพันสามครับ
สองพันสามนะครับกันล้ม แต่
อันนี้
ไม่รู้มันจะกันได้ขนาดไหนเนาะ
คงคงกันได้แค่ถถลายนะครับ
กันได้แค่แถวตรงช่วงนี้ปะพี่ก็ไม่แน่ใจแต่ไฟเลี้ยวน่าจะโดนไหม
ใช่ครับกันได้ช่วง โดนครับอันนี้โดนโดนได้โดนครับถ้าโดน
โดนใช่ปะ โดน แต่ไฟเลี้ยวก็ไม่ไม่น่าจะเท่าไหร่เนาะคือ fairing นี่น่าจะแพงกว่าแล้ว
โดนครับโดน นะครับ ครับอันนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ R3 เนี่ย มี เอ บี เอส หน้าหลังนะครับ ถูกไหมครับ
ใช่
เอ บี เอส หน้าหลังครับ นี่ครับ เอ บี เอส หน้าแล้วก็หลัง ครับ ปลอดภัยเลยแล้วก็นี่ท่อเดิมครับ โอเค ยางจากการขับขี่มาเป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่ารถเดี๋ยวถาม
รถ ก็หนึบหนึบดีนะฮะยาง
เดี๋ยวเปลี่ยนด้านกัน <laughs> แสงเยอะ
แต่
แสงสะท้อนนี่ด้านนี้ยืนด้านนี้ดีกว่า
ยางยางหลายคนบอกว่าเอ่อรถยางมันเล็กไปนิดนึง
ยางมันเล็กยางหลังมันเท่าไหร่นะ
ยางหลังมันร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ M slash ร้อยสามสิบ
อืม
นี่ครับ M slash ร้อยสามสิบ
บางคนบอกว่ายางหลังมัน
อันนี้ร้อยสี่สิบ
ไม่ค่อยต่าง
อืม ก็แต่ก็โอเคแหละ
นะครับ
ให้มันสมส่วนกับรถใหญ่ไปก็จะแปลกๆ
ใช่
แล้วก็ อ่ะทีนี้มาถามต่อ ตัวนี้เติมน้ำมัน เต็มถังเท่าไหร่ครับ
น้ำถังครับผมอ่า เติมประมาณเกือบสองร้อยสองร้อยกว่าครับสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยสี่สิบห้าร้อยสิบ
สองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบประมาณนี้เนาะเติมเติมน้ำมันอะไรอยู่นะครับ
ครับผม เก้าห้าครับ
เก้าห้านะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยเก้าห้าโซฮอใช่ป่ะ
ครับครับ
แล้วก็เต็มถังสองร้อยสี่สิบสองห้าสิบ
ครับ
วิ่งได้ประมาณกี่โลอ่ะได้จับบ้างปะ
เอ่อ วิ่งก็ได้ประมาณเกือบ สองร้อย สองร้อยสามร้อยโล
สองร้อยสามร้อยกว่าโลก็
ได้ครับ ถ้าไม่ได้ขี่เร็วบิด
ถ้าไม่ได้กระชากไม่ได้แบบบิดเปลืองน้ำมันเนาะขับปกติ
ครับ
แล้วก็
ขับขี่ร้อยสิบร้อย
อันนี้ดาวราคาเท่าไหร่ครับประมาณ
อ่าเอาราคาเต็มก่อนแสนแปดครับ
ราคาเต็มแสนแปดนะครับ แสนแปดห้าพันป่ะหรือว่าแสนแปด
แสนแปดแสนแปดห้าพัน
ประมาณแสนแปดห้าพันแล้วก็ถ้าคนจะซื้อเนี่ยคือต้องดาวอันนี้ดาวมากี่เปอร์เซ็นต์นะจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้แต่จำราคาดาวได้ประมาณสองหมื่นเจ็ดประมาณ
สองหมื่นเจ็ดเขามีมีประกันมีอะไรให้ไหม
เจ็ด มีประกันให้มีประกันรถให้
ประกันชั้นหนึ่งเลยปะ
ครับ
อ๋อ
แต่รถแถมให้ทะเบียนพรบทำฟรี
อ่าโอเคมีประกันแถมทะเบียนรถพรบทำฟรีแล้วก็ ดาวไปสองหมื่นเท่าไหร่นะ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดแล้วก็ผ่อน
ผ่อน สี่สิบแปดเดือน
สี่สิบแปดเดือนก็คือสี่ปี
สี่ปี
งวดละเท่าไหร่นะครับ
งวดละสามพันเก้าร้อยสี่สิบ
สามพันเก้าร้อยสี่สิบนะครับผ่อนเท่า M-Slaz เลย <laughs> ผ่อนเท่า M-Slaz ครับดาวสองหมื่นเจ็ดนะครับ เนี่ยครับใครอยากจะออกก็ น้องพอดีน้องดูคลิปพี่เนาะเกี่ยวกับออก
ครับ
ตอนที่อธิบายเรื่องออกรถบิ๊กไบค์ Z แปดร้อย อะไรตอนเนี้ย ก็ตอนแรกน้องตอนแรกขับอะไรอยู่นะหมิง
ตอนแรกขับเวฟร้อยสิบครับ
เว็บร้อยสิบนี่ครับผันชีวิตจากเว็บร้อยสิบมาสู่ Yamaha R3 นะครับผม แล้วก็ อ่า <coughs> ดอกเบี้ยเท่าไหร่จำได้ไหม
เบี้ยตอนนั้นเท่าไหร่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดจำจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
จำไม่ได้ยังไม่ยังไม่มั่นใจฮะแต่ต้องลองถามแล้วแต่บางที่ด้วยฮะมันไม่
ก็ แล้วแต่เจ้าแหละครับแต่ทีนี้จะถามว่าจากการขับขี่มาเนี่ย
แล้วแต่เจ้า
รู้สึกรู้สึกชอบอะไรแล้วก็ข้อดีของ R3 เนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบเรารู้สึก
รู้สึกฮะก็ตัวตรงที่ชอบก็คือตรงแฮนด์เนี่ยอ่ามันไม่ได้เหมือนรถทั่วไปที่ต้องก้มมากเพราะ R3 มัน มันนั่งแล้วมันเหมือนหลังตรงนิดนึงมันคล้ายๆเหมือนแบบ
งั้นงั้นนั่งเลยก็ได้ <laughs> จะได้ดูเป็นต้นแบบแบบนี้ครับ
เนี่ยมันไม่มันไม่ก้มมากฮะ
มันไม่ก้มเนี่ยเออจริงๆเนาะมันก็จะ
มันไม่ก้มมากแล้วก็
นั่งแบบ
จุดเลี้ยวโค้งเนี่ยฮะ
ครับ
ตัวถังมันเรียบเลยทำให้เข้าโค้งง่าย
อ๋อยามาฮ่าจะเน้นเข้าโค้งอยู่แล้วตรงนี้ก็จะไม่ติดมือเนาะ
ไม่ติดมือฮะ
อ่า ด้านขวาก็ติดปะด้านขวาหักสุด
ด้านขวาไม่ติดครับ
ได้อยู่นะครับเออแสดงว่าเข้าโค้งได้ดีเนี่ยครับยามาฮ่าสไตล์ลอสซี่นะครับผมนี่น้องหมิงก็เชียร์สี่หกอยู่นะ <laughs> การขับขี่เนาะก็คือนั่งไม่เมื่อยเกินแล้วก็
ได้อยู่ครับ จริงครับ นั่งไม่เมื่อยกัน
การเลี้ยวโค้ง
ครับเลี้ยวโค้งง่าย
แล้ว แล้วก็ถามเรื่องอัตราเร่งอ่ะโอเคปะคือชอบไหม
ต้นต้นต้นโอเคนะต้นต้นมาฮะต้น
ต้นมาใช่ปะ
ต้นแบบพอพอเรียกก็ปึ๊ดก็ปึ๊ดไปเกือบเจ็ดพันบิดทีดีขึ้นเลยครับ
ปึ๊ด ขึ้นเลยอ๋อโอเค เคยขับตัวอื่นไหมนอกจาก R3 ที่เป็น รถแบบมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ายังไม่เคย
ยังไม่เคยเนาะโอเคแต่ก็ นี่จากประสบการณ์ตรงก็ แล้วก็ไอ ถามเรื่องข้อเสียดีกว่าว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหมเกี่ยวกับ R3 เนี่ย
อ่าอย่างหนึ่งที่เพิ่งเจอนะฮะก็ อา อาสามจะเบรกอ่าไม่สั้นจะเบรกยาวคือ
เบรกยาวหมายถึงว่า
คือเวลาวิ่งมาเร็วๆปุ๊บพอเราเบรกเนี่ยถ้าเราไม่เราไม่ใช้ engine brake เวลาเราเบรกปุ๊บมันจะยาวมากไม่ได้เบรกหยุดหยุดปุ๊บเลย
อ่า ตอนตอนเบรกก็คือคำกำคลัตช์ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่าครับ
คือแบบว่าถ้าเกิดว่ากระทืบเบรกไปเลยเงี้ยปุ๊บอาจจะถ้าสมมุติว่าอย่างอย่างถ้าผมเปรียบเทียบก็สาม ซี บี อาร์ สามร้อยก็จะหยุดประมาณอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดส่วน R สามก็จะหยุดอยู่ตรงนู้น
อ๋อการเบรกเนาะก็คือใช้ระยะเบรกยาวกว่า
เบรกยาว นี่เบรกยาวกว่า
เวลาเบรกนี่ที่บอกว่าระยะเบรกยาวนี่เบรกทั้งหน้าทั้งหลังปะ
ครับ
อ๋อโอเค แล้วก็มีส่วนอื่นอีกปะที่เป็นข้อเสียที่เราว่าแบบมันน่าจะปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ขับมารู้สึกว่า
ผมว่าไม่ค่อยมีแล้วก็ รู้สึกผมมีอาการนิดนึงคือผมไม่รู้หรือว่าผมลืมกำคลัตช์ก็ไม่รู้ตอนเบรกรู้สึกอยู่ดีเบรกกระตุก แบบตึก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 เนี่ยนะ
เบรกกระตุก ตึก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 เสียงโซ่ตีอย่างงี้ปะกึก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 อย่างงี้ปะ
เนี่ยเหมือนเบรกมันตีขาอย่างเงี้ยครับเบรกเนี้ยเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าลืมผมไม่รู้ว่าลืมกำคลัตช์หรือเปล่านะผมอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหรือเป็นข้อเสีย
ก็ อืม
เนี่ย
โอเคแล้วก็ มีอะไรอีกช่วยนึกหน่อย
อันนี้
<laughs> ไม่ นึกจะรีวิวอะไรกันอีกที อันนี้อะไรอ่ะอันเดิมปะ
อันเดิมครับอันนี้เดิม
อ๋อเป็นจุกสีเนาะ
จุกสีครับนี่จากโรงอันนี้จากศูนย์
เออ
ส่วนโซ่ก็ช่วงนี้รู้สึกผมเพิ่งไปขัดมาผมเพิ่งขัดมาเมื่อ
อ๋อเพิ่งไปขัดมาถึงว่าครับใหม่เอี่ยมขัดร้านหรือว่าขัดเองนะครับ
ขัดเองครับซื้อกระป๋องมาสองมีแบบขัดโซ่แล้วก็เคลือบโซ่เคลือบ
อ่านั่นแหละดีดีละหน้าฝนนี่เดี๋ยวมันจะขึ้นสนิม ดูแลดีๆก็ถ้าโซ่สนิมเยอะๆจัดแล้วไม่ค่อยได้ทำอะไรมันจะขาดง่าย
อืม
ตอนขับแล้วเร็วโซ่ขาดนี่อันตรายมาก
เหลือก็คง ข้อเสีย ถือว่าก็คงคง
ข้อเสียไม่ค่อยมีนะครับผมก็ขับสนุกแล้วก็
ต้นละ
ไม่กินน้ำมันมากนะเติมตกประมาณ โลละบาทเนาะประมาณนั้นนะ
ครับผมเลยครับไม่ไม่ได้คิดมาก
โลละบาท แล้วก็ จำไม่ได้นะ R สาม นี่มีเทคโนโลยี Blue Core หรือเปล่าตัวที่ประหยัดน้ำมัน
ผมไม่
อันนี้ถามเพิ่มนิดนึงครับว่า อ่า เดี๋ยวรถไฟมาแป๊บนึง <laughs> ข้างนอก เสียงมันดัง ก็จะถามหมิงว่า ตอนขับเวฟอะคิดยังไงถึงมาออกบิ๊กไบค์
คือเราเห็นรถคนอื่นขับเนี่ยเราเฮ้ยบิ๊กไบค์เท่อะ
เท่อ่ะ
เท่เราเห็นแล้วเฮ้ยอยากได้อะไรเงี้ย
<laughs> อยากได้ครับ
แต่ พอแต่ต้องคิดเรื่องด้วยว่าอ่าว่าเราไหวแค่ไหน เออไม่ใช่ว่าจะเอาคันซีซีใหญ่มันมันก็เราแบกไม่ไหวอีกเพราะเกิดว่าล้มมาที อันนี้ก็เจ็บอีก
แล้วเวลาเราขับ นี่ถามช่วงนี้ถามอย่างเดียวนะ
ครับถาม
เวลาเราขับเวฟอะ
ครับ
เรามาขับคันเนี้ยอารมณ์แบบรู้สึกต่างกันขนาดไหนแบบอารมณ์มัน feeling มันเป็นไง
หนักขึ้นหนัก
<laughs> หนักขึ้น
หนักขึ้นอยู่ดีเหมือนแบบว่าปกติเวฟก็เหมือนแบบรถเบาๆขับ
เบาขับจะเหยียบจะเลี้ยวอะไรสบายมาก
เลี้ยวอะไรสบายเข้าโค้งแบบตีมุมแคบพอมาจับไอ้นี่ปั๊บ ผมจะตีมุมแคบตีมุมกว้างแล้วก็รถหนักไม่กล้าเอียงมากกลัวล้มอะไรเงี้ย
กลัวล้มมา
แล้วก็เรื่องปัญหาดับรถดับ
ดับรถดับอ่าคนเจอขับใหม่ๆจะเจอแน่นอนเว็บไม่มีคลัตช์ถูกป่ะเป็นคลัตช์เท้าใช่ป่ะ
คาเท้าครับ
คลัตช์เท้านะครับก็ ดับนี่คือเพราะว่าเราปล่อยคลัตช์เร็วถูกไหมครับ
ใช่ปล่อยคันเร็วครับ
ปล่อยคลัตช์เร็วแล้วก็คันเร่งอาจจะไม่สัมพันธ์กับคลัตช์
ครับ
ตอนนี้ขับมากี่เดือนละ
ผมขับมา สี่เดือนสามสามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือน มีรู้สึกว่าขับบิ๊กไบค์เนี่ย รู้สึกอันตรายกว่าขับเวฟไหม
มา
ความรู้สึก
อันตรายครับ <chuckles> อันตรายกว่า
อัน อันนี้ต้องสอบถามจากผู้ใช้งานจริง อันตรายกว่ายังไงบ้างครับแบบ
ถ้าถ้าเราถ้าเกิดว่าเราไม่คล่องในการขับรถเนี่ยเพราะว่าปล่อยคลัตช์ไม่สัมพันธ์กับเบรกคันเร่งเนี่ยถ้าเกิดว่าดับกลางอยู่กลางทางถนนเงี้ย
กลางสี่แยก
โอ้อันตราย
อันตรายแล้วแล้วเวลาแบบ อันนี้ขับในเมืองปะ
ขับในเมืองด้วย
ซอกแซกอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างต่างกันเลยไหม
แล้วต่างกันครับเพราะรถกว้างขึ้นไม่ได้เหมือน
ยาวขึ้น
ยาวขึ้นกระจกรถโอ้โหมาคราวก่อนเมื่อวานก็ไปชนเข้ามาหักอย่างนี้เลย
ไปชนหัก จริงๆมันงอขึ้นได้นะตั้งขึ้นอย่างเงี้ย
ครับทางนี้ลอง
ไม่รู้ เนี่ยตั้งขึ้นอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่มีกระจกก็ลำบาก
นี่ลอง
หันหลังก็อันตรายเลยหันหน้ามาอีกทีก็ตูดรถแท็กซี่
ใช่
<laughs> อืมเนี่ยครับก็ใครจะออกรถต้องคิดให้ดีๆนะครับผมแล้วก็ มีอะไรอีกกลับรถนี่ก็ตีวงเยอะอยู่เนาะ
ต้องต้องฝึกครับต้องฝึกนิดนึงครับ
อืม ก็ มีอะไรอีกเนาะเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ไปออกทริปที่ไหนเนาะเรื่องหมวกกันน็อกก็ซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยัง เรียบร้อย
นี่ครับหมวกน้อง มาแล้วครับ ชิวประหลอดครับ นี่เป็นหมวกเรียวเนาะ
เรียบ
ดีแล้วใส่หมวกเต็มใบปลอดภัยครับแล้วก็ ถุงมือถุงมือยังถุงมือมีด้วยนะครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
ถุงมือ อืม
นี่ครับ ถุงมือนี่ พี่บอกว่า ช่วยได้เยอะครับอ่าอันนี้หนาใช้ได้ เวลาล้มอ่ะเอามือช่วยไปเลย
ครับ
<laughs> เพราะมันมีถุงมือ พยายาม save หัวตัวเองไว้ แต่คงขอให้ไม่ล้มนะครับขอให้ขับขี่ปลอดภัยก็ ไม่รู้จะถามอะไรแล้วเนาะหรือมีหมิงมีอะไรเสริมไหม ว่าอะไรยังไง
ผมว่าอ่าเสริมเรื่องเรื่องเรื่องการใช้รถแล้วกันนะ
อ่าอ่า
อ่า ว่าคนที่ใหม่ๆอย่าอย่าเพิ่งเล่นซีซีสูงๆนะฮะมันอันตรายเพราะว่า
อ่า
เรายังไม่รู้ว่ากำลังรถขนาดไหนซีซีสูงเวลาบิดเวลาเวลาบิดรอบเนี่ยอาจจะกระชาก
กระชากเลย
เราคุมรถไม่อยู่อาจจะล้มได้
อ่าอาจจะ
ก็ควรจะฝึกแต่ซีซีน้อยๆก่อน
โอเคแล้วก็จะถามหมิงว่า อ่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจซื้อ Yamaha R3 เอางี้ดีกว่า รถมีหลายรุ่นหลายยี่ห้ออย่างเงี้ยมันเยอะมากเลย
อ่าก็ดูรีวิวมาเยอะนะครับแต่ว่า ตอนแรกผมก็ชอบนินจาแต่ดูเป็นนินจาแบบ เอ่อ เอ่อคนก็เล่นเยอะแล้วก็เลยบอกว่าให้พอเจอ อาร์ สาม ทรงมันเท่ผมชอบตรงหน้าไฟหน้า
เหมือนพี่เลยชอบไฟหน้ามันดูแบบ
ไฟหน้า ดูแบบ
เอาดูจริงๆพี่รู้สึกว่ามันเหมือนดูคติแปดเก้าเก้า
ใช่
มันดูทรงหน้าไฟหน้ามันสวย
ไฟหน้า ครับผมแล้วก็
นี่ก็คือชอบตรงที่แบบคือนินจามันคนขับเยอะแล้วอาร์
ใช่
สาม ดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ชอบตรงไฟหน้า แล้วก็ เรื่องตัวถัง
ตัวถัง
ตัวถังมันเรียบผมชอบนี้มันเลยว่าเลี้ยวง่าย
นี่ครับ เลี้ยวง่ายเรียบแล้วก็อ่า
แล้วไม่ก้มมาก
แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อ ในรุ่นประมาณสามร้อยซีซี
เพราะว่าผมว่าเริ่มจากซีซีน้อยๆก่อนเนี่ยฝึกก่อน
อ่าโอเคก่อนหน้านี้จะจะซื้อรุ่นไหนก่อนปะตอนเลือก
โอ้ยอยากได้ซีซีสูงๆเนี่ยหกร้อย
เดี๋ยว หกร้อยห้าสิบ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวนี้ก็ดีนะ
ครับ
คือดาวดาวไม่เยอะมาก
นำมันสบายครับ
ผ่อนสบายถูกปะ ผ่อนแบบสบายๆจริงๆเอาพูดตรงๆนี่ผ่อนเหมือนรถเล็กเลยนะ
ใช่ใช่
ยามาฮ่ามีโอก็ผ่อน <laughs> สามพันสี่พันนะ
ใช่ประมาณนี้
แค่ว่าเพิ่มเงินดาวน์นะแล้วก็ผ่อนสี่ปีอะไรเงี้ย
ครับ
โอเคครับก็จบรีวิว R3 รถของน้องหมิงนะครับ ก็ใครเจอน้องหมิงก็ทักทายได้นะครับผมขอบคุณน้องหมิงมากนะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับทุกคน